Hello. Try again.
อ๋อไอ้โลไอ้โล
เขา
มาแล้
Team Asia.
ว มาแล้ว
The best ever.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อจะไม่อยู่ห่าง
น่ารักมาก
ๆลักษณะ
ก้องอ้าวเข้าคำถามเลยดีกว่าก้องครับ ต้องบอกว่าปีที่แล้ว qualify ดีบ้านเรามากน้อยขนาดไหนครับ
ก็เป็นการบ้านที่ดีของในในปีที่แล้ว ก็ปีนี้เราก็จะมาแก้ไข ก็จะทำให้ดีขึ้น ก็หวังว่าพี่น้องแฟนๆทุกคนจะดูผมอย่างสนุกในวันพรุ่งนี้ครับ
Okay. Alright, let me explain. Um, in, in, in some way.
อ๋อบอก เขา
On on the other side.
น่ารักมาก
เขาบอกว่าเขาโชคดีมากที่เขาได้เป็น teammate กับก้องใช่
โชคดีมากที่อยู่กับก้องใช่
And he's always nice to me.
ใช่เขาบอกว่าเวลามี teammate ที่เรียกว่ามันเหมือนมันมันคลิกกันอะอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่ากินเหล้าพัฒนาด้วยกัน ผมก็เลยถามก้องเมื่อกี้ว่าอยู่ด้วยกันมานานแค่ไหนบอกว่าสามปีเราฟาวอยู่ด้วยกันตั้งแต่ทีมเอเชียตั้งแต่เด็กๆเลย
You don't you never fight with ก้องเนาะ Never have you ever fight fight like teammate ที่ดีนะ they are they are really good friends, so they never they never really have fight. They're really good.
อ่ะโอเคผมขออนุญาตถาม
ผมว่าโอเค เดี๋ยวเอาไปใช้หน่อยนะ
อ่า
ก็แบบว่าเขาก็คอยบอกว่า
ไม่ได้คุยกันแค่ Data สนามนี่คุยกันเรื่อง Data รถเลย
ใช่
You guys um um more like uh, help each other you know some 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 of
สัตว์สัตว์
บอกว่าอยากรู้ว่าต้องบอกว่าไง He said in Thai.
<laughs> เหมือนกล้อง เล
I, I speak Thai so I don't.
ย เหมือนอ่าก็คือต่อแล้วก็คือไอก็คือกลับญี่ปุ่น
Thailand after this race and why we don't stay Thailand to come some nice party or some
He probably go back to Pattaya.
อย่าอย่าอย่า
Yeah, and he has
แล้วความกดดันมันต่างกันเยอะไหมเนื่องเนื่องจากต้องต้องบอกก่อนว่า
คือสำหรับในตัวผมแล้วในวันในทุกๆ race ที่ผมแข่งผมทำเต็มที่ทุกๆ race แล้วก็ใน race ที่ประเทศไทยนี่ก็มีพี่น้องแฟนๆชาวไทยมาเชียร์กันเยอะ ก็เป็นแรงผลักดันที่ดีสำหรับผมมากๆครับ
Okay, uh, Kong was saying that you know you see him he very fast and get the podium.
Just it's another day. That's it.
ก็วันนี้
แล้วเดี๋ยวนักแข่งต่อไปก็จะมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ตามเวลาที่บอกไว้เลยนะครับ เป็นนักแข่งขวัญ
ได้สมญานามว่าคือจรวดพันเรียบแต่ละคนก็มี เอฟ ซี กัน